ทันข่าวภาคค่ำกีฬาบอลไทย by มาโน่ โพกิ้งสไตล์ประจำวันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ เรามาดูข่าวบอลไทยในช่วงของเย็นวันนี้กันดีกว่าครับ ว่าจะมีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทยช่วงเย็นวันนี้ ช้างศึก ยู ยี่สิบสาม จัดเต็มแข้งนอกผสมตัวท็อปไทยลีกลุยศึกดูไบคัพในครั้งนี้ โดยทีมชาติไทยชุด ยู ยี่สิบสาม ปีนะฮะเตรียมส่งรายชื่อนักเตะลุยศึกดูไบคัพที่ ยู เอ อี วันที่ สิบ มีนาคมนี้ จัดหนักจัดเต็มใส่ชื่อของขุนพลนักเตะทั้งในและก็นอกประเทศ แบบเต็มอัตราศึก เหลือแค่รอคอนเฟิร์มมาว่าจะมาครบหรือไม่ หลังจากที่สมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย เตรียมตอบรับคำเชิญจากประเทศสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์หรือว่า ยู เอ อี ในการเข้าร่วมการแข่งขันดูไบ ยู ยี่สิบสาม ปี อินเตอร์เนชั่นแนลคัพ สองพันยี่สิบสอง ที่นครดูไบ ประเทศ ยู เอ อี ในช่วง ฟีฟ่าเดย์ ของเดือนมีนาคมที่จะถึงนี้ โดยมีการรายงานมาว่าทัวร์นาเมนต์ดังกล่าวเนี่ยจะมีอยู่ แปด ทีมชุด ยู ยี่สิบสาม ปีจากทั้งหมด แปด ชาตินะฮะชั้นนำของทวีปเอเชีย รวมถึงจากทวีปยุโรปเข้าร่วมการแข่งขันทั้งทาง ยู เอ อี ที่เป็นเจ้าภาพจากการแข่งขัน เวียดนาม ไทย โครเอเชีย จีน ซาอุดิอาระเบีย อุซเบกิสถาน และก็อิรัก โดยการแข่งขันจะแบ่งออกเป็น สอง กลุ่ม กลุ่มละ สี่ ทีมนะฮะ ซึ่งแต่ละทีมจะได้ลงสนามทีมละ สาม นัดด้วยกัน ซึ่งล่าสุดนั้นทีมงานข่าวได้รับรายงานมาว่ารายชื่อ ยี่สิบสาม ผู้เล่นที่จะใช้ในรายการนี้ ทางทีมงานสตาฟได้ลิสต์เอาไว้แล้วเป็นที่เรียบร้อย นำมาโดยแข้งลูกครึ่งและก็ไทยแท้ที่ค้าแข้งอยู่ต่างประเทศ นำมาโดยจูดเบล นิโคลัส มิเคลสัน อีริคคาว โจนาธานเข็มดี ชัยพิพัฒน์ สุพรรณเภสัช ธนวัฒน์ สุงจิตถาวร สิทธิโชคภาโส ชานรงค์ พรหมศรีแก้ว รวมถึงผู้เล่นชั้นนำในไทยลีกอย่างทางสุพนัทเหมือนตา และก็เอกนิษฐ์ปัญญาในครั้งนี้ โดยทีมชาติไทยจะต้องส่งรายชื่อให้ทาง ยู เอ อี ก่อนเริ่มการแข่งขันนัดแรกนะฮะประมาณ หนึ่ง สัปดาห์ ซึ่งระหว่างนี้ต้องรออาการตอบรับจากต้นสังกัดก่อน รวมถึงเจ้าตัวของนักเตะแต่ละคน โดยเฉพาะในรายของจูดเบล และก็อีริคคาว ที่มีโอกาสจะเลือกเล่นกับทางทีมชุดเยาวชนของอังกฤษ และก็สวีเดน ในช่วงเวลาเดียวกันกันได้นะ ซึ่งขึ้นอยู่กับว่าเจ้าตัวนั้นจะตัดสินใจเลือกมาเล่นให้กับทางทีมชาติไทย หรือไม่ในครั้งนี้ ซึ่งเรื่องนี้ยังไม่ฟันธงนั่นเอง ก็ฝากติดแฮชแท็กเชียร์ไทยเชียร์ไม่เลิกเชียร์น้องๆกันด้วยครับ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันดีกว่าครับ ความรู้สึกแฟนบอลเวียดนาม หลังสามารถถล่มเอาชนะสิงคโปร์ แมตช์หน้าดวลทีมชาติไทยนะจะบอกให้ เรามาดูคอมเมนต์แฟนบอลเวียดนามกันดีกว่าว่าเขาจะมีความคิดเห็นกันว่าอย่างไรกันบ้าง หลังดูแล้วโอกาสที่พวกเขานั้นมีโอกาสที่จะชนะทีมชาติไทยนั้นสูง เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าคอมเมนต์ของพวกเขาจะว่าอย่างไร เริ่มที่คอมเมนต์ที่หนึ่งกันก่อนก็แล้วกัน เมื่อพิจารณาอย่างรอบคอบแล้วเวียดนามควรจะเอาชนะสิงคโปร์ไม่น้อยกว่า เก้าต่อศูนย์ ด้วยซ้ำไปนะเวียดนามจะคว้าแชมป์ เอ เอฟ เอฟ ยู ยี่สิบสาม ปีได้ในท้ายที่สุดในครั้งนี้ คอมเมนต์ต่อมาและพบกันไทยแลนด์ คอมเมนต์ต่อมานั่นคือคำกล่าวหลังโค้ชเวียดนามของเรา คอมเมนต์ต่อมา ยู ยี่สิบสาม ปีเวียดนามยิงประตูที่สามเหมือนนัดซ้อมรักษาฟอร์ม ยู ยี่สิบสาม ปีเวียดนามต่อไปสู้ๆนะพร้อมจะเจอกับไทยแลนด์ทุกเมื่อในครั้งนี้ คอมเมนต์ต่อมาพวกคุณสุดยอดมากเลยนะ คอมเมนต์ต่อมาไม่ชอบคำว่าเสมอกับไทยแลนด์เลยควรจะชนะเท่านั้น คอมเมนต์ต่อมาความรู้สึกเด็กๆเตะกันเร็วมากเลยนะเหมือนดูฟุตซอลพวกเขามีเทคนิคที่ดีมากทั้งทีมก็มั่นคงและก็มั่นใจมากฉลาดมากแสดงให้เห็นว่าฟุตบอลเยาวชนเวียดนามนั้นได้รับการฝึกฝนมาอย่างดี คอมเมนต์ต่อมาชนะอะไรขนาดนั้นเยอะมากๆเลยนะ คอมเมนต์ต่อมาเจอกับไทยแลนด์คาดว่าเกมนี้จะเป็น สี่ต่อศูนย์ หรือ ห้าต่อศูนย์ สำหรับเวียดนามนะ คอมเมนต์ต่อมา กลุ่มอายุนี้ดีมากเลยนะดีกว่ากลุ่มชุด ยู ยี่สิบสาม ปีที่เตรียมไปซีเกมมีความหวังสำหรับอนาคตอันใกล้นี้ คอมเมนต์ต่อมาทีมนี้เก่งมากเลยฉวยโอกาสการทำสกอร์ได้ดี คอมเมนต์ต่อมานี่คือเวียดนามชุด ยู ยี่สิบเอ็ด ปีพวกเขามีศักยภาพที่สูงมากเลยนะ คอมเมนต์ต่อมาเล่นเพื่อความสนุกแต่ชนะอะไรขนาดนั้นมันสุดยอดเกินไปแล้ว คอมเมนต์ต่อมาเยาวชนชุด ยู ยี่สิบสาม ปีเล่นได้ดีเป็นอย่างมากเลยนะหวังว่าจะมีนักเตะทองอีกรุ่นสำหรับฟุตบอลเวียดนามในอนาคตอันใกล้นี้ คอมเมนต์ต่อมาพบไทยเดี๋ยวเจอของจริง คอมเมนต์ต่อมาอย่าชะล่าใจกับผลงานการแข่งขันในครั้งนี้แต่จงมุ่งไปที่การแข่งขันกับทางไทยลีกเพราะมันเป็นนัดชี้ชะตาขาดหวังว่าผู้เล่นชุด ยู ยี่สิบสาม ปีจะทำตามที่แฟนๆรอคอยขอให้โชคดีกับทางทีมชุด ยู ยี่สิบสาม ปีในครั้งนี้ คอมเมนต์ต่อมาขอแสดงความยินดีขอบคุณความแข็งแกร่งของทีมเวียดนาม คอมเมนต์ต่อมาขอแสดงความยินดีกับชัยชนะของทีมชุด ยู ยี่สิบสาม ปีเวียดนามกับทางทีมชุด ยู ยี่สิบสาม ปีสิงคโปร์แต่ในความคิดของฉันไม่ควรจะพูดอะไรมากเมื่อคุณพบประเทศไทยชุด ยู ยี่สิบสาม ปีคุณจะรู้ได้ว่า ยู ยี่สิบสาม ปีเวียดนามอยู่ที่ไหน และคอมเมนต์สุดท้ายก็ได้บอกว่าเจอไทยแลนด์ต้องเอาชนะไม่น้อยกว่า สามต่อศูนย์ นะในครั้งนี้ นะผมเป็นได้ว่างานนี้แฟนๆบอลเวียดนามนะฮะก็ค่อนข้างเห็นความมั่นใจของทีมของตนหลังที่สามารถเอาชนะทางสิงคโปร์ไปได้ เจ็ดต่อศูนย์ ซึ่งก็เป็นอะไรที่บ่งบอกว่าพวกเขามีโอกาสจะชนะไทยไม่ใช่น้อยเหมือนกันนะ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันดีกว่าครับยิงสดสองคู่ผู้ชนะเจอกลุ่มไทยสถานการณ์กลุ่ม ซี ไทยเวียดนามอาจจะมีพลิกโผก็เป็นได้ โดยงานนี้ศึกฟุตบอล เอ เอฟ เอฟ ชุด ยู ยี่สิบสาม ปี แชมเปี้ยนชิพ สองพันยี่สิบสอง รอบแบ่งกลุ่ม นัดที่สอง กลุ่ม เอ กลุ่มของไทยจะมีการลงสนาม สอง คู่ในวันนี้ ซึ่งจะเป็นทีมชาติฟิลิปปินส์จะพบกับทางทีมชาติบรูไน เวลา สิบเก้านาฬิกาเป็นต้นไป และอีกคู่จะเป็นกัมพูชาพบกับทางทีมติมอร์เลสเต้จะแข่งขันกันเวลา สิบเก้านาฬิกาเช่นเดียวกัน โดยทั้งคู่นั้นจะมีการถ่ายทอดสดทางช่อง True Sport สอง ช่อง หกหกเจ็ด ในครั้งนี้ ซึ่งสถานการณ์ของกลุ่ม เอ เจ้าภาพกัมพูชาที่นำทัพมาโดย เคสเกะฮอนดะ แข้งตำนานทีมชาติญี่ปุ่น มี หก แต้มจากการลงสนาม สอง นัด รั้งอันดับหนึ่งของกลุ่มต้องตัดสินใจในแมตช์สุดท้ายในครั้งนี้ โดยทีมแชมป์กลุ่ม เอ จะเข้าไปพบกับทางทีมแชมป์ของกลุ่ม ซี ซึ่งเป็นกลุ่มของทีมชาติไทยนั่นเอง โดยสถานการณ์ของกลุ่ม ซี ไทยเจอกับทางเวียดนามนั้นอาจจะมีพลิกก็เป็นได้ ซึ่งสถานการณ์ในกลุ่ม ซี นั้นมีพลิกซะแล้ว เมื่อหนึ่งทีมเต็งแชมป์อย่างทางเวียดนามถล่มเอาชนะสิงคโปร์ไปถึง เจ็ดต่อศูนย์ ซึ่งเวียดนามได้ประตูในครึ่งแรก สาม ประตู ก่อนที่จะมาบวกเพิ่มในครึ่งหลังอีก สี่ ประตู สุดท้ายเอาชนะไปถึง เจ็ดต่อศูนย์ ส่งผลให้เวียดนามแซงทีมชาติไทย ขึ้นไปรั้งอันดับที่หนึ่งของกลุ่ม หมายทั้งหมด สาม แต้ม ผลต่างประตูบวก เจ็ด ส่วนทีมชาติไทยมีผลต่างประตูบวก สอง ส่งผลให้ทั้งสองทีมต้องไปลุ้นกันในนัดสุดท้าย ที่ทั้งคู่จะต้องพบกันในวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ที่ถึงนี้ นะแต่ผมเป็นเรียกว่าศึกตัดสินเลยก็ว่าได้นะฮะ เพราะคะแนนเท่ากัน และผลต่างประตูได้เสียเวียดนามดีกว่า เพราะฉะนั้นถ้าอยากจะให้เจ๋งจริงๆ ไทยต้องชนะเวียดนามให้ได้ หนึ่งต่อศูนย์ หรือ สองต่อหนึ่ง ก็ได้ในเกมเกมนี้ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันดีกว่าครับ รู้จักซัลวาดอร์ บาเรโล กราเซีย กุนซือหนุ่มหล่อเลือดกระทิง ผู้ฟันฝ่าแข้งไทยไปฟุตบอลโลกในครั้งนี้ โดยกันนี้เขาเป็นใครมาจากไหน เคยผ่านงานอะไรมาบ้าง เปิดประวัติซัลวาดอร์ บาเรโล กราเซีย กุนซือทีมชาติไทยชุด ยู สิบเก้า ปี ผู้เข้ามายกระดับแข้งเยาวชนช้างศึก พร้อมกับความฝันพานักเตะไทยไปลุยฟุตบอลโลกในครั้งนี้ให้จงได้ โดยผ่านพ้นไปแล้วนะฮะหนึ่งนัดสำหรับทางทีมชาติไทย ในศึกฟุตบอลชุด ยู ยี่สิบสาม ปี ชิงแชมป์อาเซียน สองพันยี่สิบสอง ที่ประเทศกัมพูชา ซึ่งทัพช้างศึกใช้แข้งชุด ยู สิบเก้า ปี ไปลุยทัวร์นาเมนต์ในครั้งนี้ และก็ประเดิมผลงานนัดแรกด้วยการทุบสิงคโปร์ไป สามต่อหนึ่ง ซึ่งหลังจบเกมแฟนบอลต่างชื่นชมฟอร์มการเล่นของทีมชาติไทยชุดนี้ ที่แม้จะต้องแบกอายุ แต่ก็สามารถครองเกมเหนือคู่แข่งได้ อย่างน่าประทับใจ ซึ่งนอกจากตัวนักเตะแล้ว หนึ่งในคนที่ถูกพูดถึงอย่างมากก็คือ ซัลวาดอร์ บาเรโล กราเซีย กุนซือทัพช้างศึกจูเนียร์ชุด ยู สิบเก้า ปี ซึ่งเรานั้นจะมาทำความรู้จักกับเขาในวันนี้ โดยกันนี้ซัลวาดอร์ บาเรโล กราเซียนั้นเฮดโค้ชชาวสเปน ชาวเมืองบาร์เซโลนา ปัจจุบันอายุเพียงแค่ ยี่สิบแปด ปีเท่านั้น โดยซัลวาเนี่ยได้เข้ามาร่วมงานกับวงการลูกหนังไทย เมื่อประมาณ ห้า ปีที่แล้ว โดยขณะนั้นสมาคมฟุตบอลกีฬาแห่งประเทศไทย ลงนามเซ็นสัญญากับทางบริษัท เอ็กโคโน เมทอช ซ็อกเกอร์ เซอร์วิส หรือที่เรียกกันสั้นมาว่า เอ็กโคโน ซึ่งเข้ามาร่วมวางโครงสร้างนะฮะ วางแผนพัฒนานักฟุตบอลไทย โดยมุ่งเน้นไปที่นักเตะเยาวชนเป็นหลักในครั้งนี้ สำหรับเส้นทางสายฟุตบอลของซักบาดอร์เนี่ยก็เริ่มต้นกับเด็กๆทั่วไป นั่นก็คือความหลงใหลในเกมลูกหนัง และก็ใฝ่ฝันที่จะได้เป็นนักเตะอาชีพ กระทั่งมาถึงจุดแตกหักตอนอายุประมาณ สิบห้า ปี ซักบาเนี่ยได้ไปชมแมตช์ที่เรียกว่าเปลี่ยนชีวิตของเขาเลยก็ว่าได้ โดยเป็นเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกระหว่างบาร์เซโลนาเปิดบ้านเจอกับทางอินเตอร์มิลานที่สนามแคมป์นู โดยเกมนั้นซักบาเนี่ยได้นั่งอยู่ใกล้ๆกับบริเวณซุ้มนั่งสำรอง เขาจึงได้เห็นสุดยอดกุนซือของโลกอย่างทางเป๊ป กวาร์ดิโอลา บิ๊กบอสบาซ่ากับทางโชเซ่ มูรินโญ่ เฮดโค้ชอินเตอร์ยืนบัญชาการเกมดวลแท็กติกกันอย่างเข้มข้นอยู่ข้างสนาม ทำให้เจ้าหนูซักบาเนี่ยเกิดแรงบันดาลใจไฟลุกโชน และก็ฝันที่จะได้สวมบทบาทแม่ทัพลูกหนัง เหมือนกับภาพที่เขาเห็นอยู่ตรงหน้า ประกอบกับช่วงเวลานั้นซักบาเนี่ยเริ่มมีอาการบาดเจ็บที่หัวเข่าในการเล่นฟุตบอล ทำให้เขาตัดสินใจหักพวงมาลัยเบี่ยงจากเส้นทางนักฟุตบอล หันมาสู่โลกของการเป็นโค้ชทันที ซึ่งหลังจากนั้นซักบาก็มุ่งหน้าเรียนรู้ศาสตร์ด้านโค้ชและก็เริ่มเข้าอบรมนะฮะ license โค้ชตั้งแต่อายุยังเป็นวัย teen พร้อมกับได้รับโอกาสเข้าไปทำงานกับทีมเยาวชน ระดับลีกสูงสุดของสเปนหลายสโมสร รวมไปถึงเคยผ่านงานด้านแมวมองมาแล้วกันอีกด้วยในครั้งนี้ ซึ่งซักบานี้เก็บประสบการณ์โค้ชไปเรื่อยๆนะฮะ จนผลงานไปเข้าตา เอ็กโคโนทำให้ถูกจีบให้มาร่วมงานด้วย กระทั่งเดือนเมษายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบ หรือประมาณ ห้า ปีที่แล้ว เอ็กโคโนนั้นก็ได้สัญญากับทางสมาคมฟุตบอลไทย และซักบาคนนี้ก็เป็นหนึ่งในโค้ชที่ถูกส่งมาทำงานที่ประเทศไทย โดยได้รับมอบหมายให้ดูแลทีมเยาวชนทีมชาติไทย รุ่นอายุไม่เกิน สิบสี่ ปีในขณะนั้น นี่ก็เป็นการพูดถึงประวัติย่อๆนะฮะ หรือว่าโดยสังเขปของทางซักวาดอร์บาเรโลกราเซียคนนี้ และนี่ก็เป็นทันข่าวภาคค่ำกีฬาบอลไทย บายมาโน่โปกิ้งสไตล์ประจำวันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยชายบครั่งฟุตบอลไทยครับ